ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 24 เมษายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea ครับ เราดูข่าว chelsea วันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ chelsea วันนี้ chelsea จะจัดทัพอย่างไรหากได้คูตินโญ่บวก4นักเตะหน้าใหม่ เรามาส่อง 11 ตัวจริงของทาง chelsea ในซีซั่นหน้ากันดีกว่านะครับปรามีแววว่าจะได้ฟิลิเป้คูตินโญ่มาเสริมทัพร่วมกับอีก 4 นักเตะหน้าใหม่ โดย chelsea นะผมกลายเป็นเต็งหนึ่งที่ได้ฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิลมาเสริมทัพสู้ศึกฤดูกาลหน้าหลังจากมีข่าวมาว่าบาร์เซโลนาต้นสังกัดของเขาในลาลิกาสเปนเสนอขายนักเตะคนนี้มาให้เลยทีเดียว โดยบาร์ซ่านะผมต้องการโละคูตินโญ่คนนี้หลังทำผลงานไม่ดีนะฮะตั้งแต่ซื้อมาจาก Liverpool ด้วยค่าตัวถึง 115 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,800 ล้านบาทเมื่อเดือนมกราคมปี 2018 นะฮะและในซีซั่นนี้โดนส่งไปให้กับไบเยิร์นมิวนิกเยอะไม่ใช้งานแต่เชื่อว่าเสือใต้นั้นไม่ต้องการใช้เงื่อนไขซื้อขาด นอกจากคูตินโญ่แล้ว chelsea ยังสนใจดึงจานบรูจิดอนนารุม่านะฮะผู้รักษาประตูเอซีมิลานมาเฝ้าเสาแทนเกปาลิสบารากาที่ผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้รวมทั้งมุซ่าเดเมเล่กองหน้าของโอลิมปิกลียงและก็เบนซิเวลแบ็กซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้ โดยก่อนหน้านี้นะผมสิงห์บรูนได้ฮาคิมซิเยกกองกลางชาวโมร็อกโกคนนี้ มาเป็นนักเตะใหม่ในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังตกลงล่วงหน้าคว้ามาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโดยจะมาร่วมงานกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะกุนซือคนหนุ่มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนนักเตะที่เตรียมอำลา chelsea หลังจากฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นพวกที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างวินเรียนโอลิเวียชิรูและก็เปโดโรดริเกส ส่วนการคาดการณ์นะผม11นักเตะตัวจริง chelsea ในฤดูกาลหน้านะฮะในระบบ 4-2-3-1 นั้นก็ได้แก่ผู้รักษาประตูนะผมจันรุจิดอนนารุมา ริสเจม อันโตนิโอโรดิเกอร์ เคิร์ตซูมาเบนซิเวล เอ็นโกโลกองเต้จอร์จินโยฮาคิมซีเอส ฟิลิปคูตินโยคารัมพัสสันโอดอยและก็บุซ่าเดมเบเล่นะฮะนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็น11ตัวจริงขาโหดของทาง chelsea ของเรานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าเขาเหล่านี้จะสามารถช่วย chelsea นั้น ไปได้ล่าความสำเร็จคว้าแชมป์มาได้ไหมนะฮะในฤดูกาลหน้าต้องรอลุ้นกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หงมาแรง Liverpool สอแววได้วินเรียนมาร่วมกวน โดยมาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะครับผมเมื่อหงแดง Liverpool นั้นขึ้นแท่นเป็นทีมเต็งจ๋าที่ได้ตัววินเรียนปีกจอมพิ้วของ chelsea มาร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจบซีซั่นนี้หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเริ่มเปิดโต๊ะเจรจากันแล้ว โดยวินเรียนนะผมปีกชาวบราซิเลียนของ chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงเจรจากับ Liverpool สโมสรคู่แข่งร่วมลีก เกี่ยวกับการค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของสเปนเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะฮะ โดยดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย 31 ปีคนนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลนี้และทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันได้ทำให้เจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีข่าวเกี่ยวโยงกับบาร์เซโลนามาโดยตลอด รวมถึงอาร์เซนอลและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ อย่างไรก็ตามถ้าล่าสุดสปอร์ตนั้นระบุว่าหงแดงนั้นกลายเป็นทีมเต็งจ๋าที่ได้ตัววินเรียนคนนี้เพราะเริ่มมีการเปิดโต๊ะเจรจากันแล้วหลังจากที่ทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัยได้ยื่นข้อเสนออันน่าดึงดูดใจให้กับตัวนักเตะได้พิจารณา ทั้งนี้วินเรียนนะครับผมซึ่งย้ายมาจากอันจิมาคัสคาร่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2013 ลงเล่นให้กับ chelsea ไปแล้วทั้งสิ้น 329 นัดทำได้ทั้งหมด 59 ประตูกันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมทาง Liverpool ก็เริ่มมีเอี่ยวกับทาง chelsea กันแล้วนะครับผมจ้องจะงาบเซ็นฟรีนักเตะเอเจนต์ของเรานะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าตัววินเว่นนั้นจะทำยังไงกับชีวิตของเขาดี เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทอร์รี่เคยเผยว่ามูรินโญ่นั้นเคยสั่งให้ไปเป่าหูเจอราร์ดย้ายมาที่ chelsea โดยจอห์นเทอร์รี่อดีตกองหลัง chelsea นะเผยมาว่าโชเซ่มูรินโญ่เคยสั่งให้ไปโน้มน้าวใจสตีเวนเจอราร์ดตำนาน Liverpool มาเล่นกับทางทัพสิงห์บลูไหม โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศนะผมรายงานมาว่าจอห์นเทอร์รี่ตำนานแนวรับทีมชาติอังกฤษและก็ chelsea เปิดใจว่าครั้งหนึ่งนะฮะโชเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสเคยออกคำสั่งให้เขานั้นไปชักจูงสตีเวนเจอราร์ดไอคอนแห่งทัพ Liverpool มาเล่นด้วยกันที่ถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยอดีตห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษนะฮะใกล้เคียงกับการได้ย้ายไปซบ chelsea แบบสุดๆในช่วงซัมเมอร์ปี 2005 หลังจากที่เขาพาทีม Liverpool นั้นผงาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 5 แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะอยู่รับใช้ทัพหงแดงต่อไปก่อนจะโบกมืออำลาทีมในอีก 10 ปีต่อมานะฮะเพื่อไปซบกับ LA Galaxy และก็ประกาศแขวนสตั๊ดในดินแดนลุงแซมนั่นเอง โดยตอนนั้นเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกเลยนะเขาเป็นทุกอย่างให้กับทีม Liverpool มูรินโญ่ก็ต้องการตัวเขามาร่วมทีมและให้พวกเรานั้นไปคุยกับเจอราร์ดแบบเงียบๆพวกเราก็ทำตามเขาแต่เขายืนยันว่าจะอยู่กับ Liverpool ต่อไปแม้สุดท้ายแล้วเขาจะเหมือนเปลี่ยนใจก็ตามนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของจอห์นเทอร์รี่คนนั้นนั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้มูรินโญ่นะครับแสบจริงๆเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รู้อยู่แล้วคาร่าชี้ Liverpool วางยาปล่อยเตเรสฟอร์มตกให้ chelsea โดยเจมี่คาร์เกอร์นะตำนานกองหลังของสโมสร Liverpool นะฮะย้อนรำลึกความหลังกรณีที่หงแดงขายเฟอร์นันโด ตอเรส ให้กับ chelsea ของเพื่อนร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อปี 2011 ด้วยมูลค่าสูงถึง 50 ล้านปอนด์ โดยคาราชี้ว่าตัวเขาและก็เพื่อนร่วมทีมของเขา ต่างก็ช็อกนะฮะเมื่อรู้ว่าข่าวบอร์ดบริหารตัดสินใจปล่อยเขาออกจากรังแอนฟิลด์ให้กับอลิโตชกาดในลีกสูงสุดแต่ในอีกทางหนึ่งก็รู้ว่าเตเรสนั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่นะผม2ทีมนี้แล้วก็ซื้อขายกันจริงๆแล้วก็ใช้งานเขาจริงๆด้วยนะฮะซึ่งตอนนั้นทางตอเรสนั้นก็เล่นให้กับทาง chelsea ก็ไม่ได้ขี้เล้าขี้เหร่สักเท่าไหร่นะฮะแต่ฟอร์มของเขาดูฝืดๆไปสักนิดหน่อยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ chelsea จะจ่อคว้าคูตินโญ่มาร่วมทีมแล้ว chelsea ใกล้บรรลุข้อตกลงดึงฟิลิเป้คูตินโญ่แนวรุกบาร์เซโลน่ากลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง โดยฟิลิเป้คูตินโญ่นะฮะทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานนับตั้งแต่ย้ายมาจาก Liverpool ไปร่วมทัพบาร์เซโลน่าด้วยค่าตัว 115 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,800 ล้านบาทเมื่อปี 2018 นะฮะและในฤดูกาลนี้เขาก็ถูกปล่อยไปให้กับไบเยิร์นมิวนิกจากฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันยืมตัวไปใช้งานพร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่มีแนวโน้มว่าทีมเสือใต้นั้นจะไม่ใช้ออปชั่นนั้นนั่นเอง ทำให้คูตินโญ่นั้นตกเป็นข่าวย้ายทีมอีกครั้งในช่วงที่ผ่านมานะฮะ โดยมี chelsea ที่ให้ความสนใจ และพวกเขาก็คือทีมที่มีโอกาสคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุด หลังทั้งสองทีมนั้นเปิดการเจรจากันแล้ว โดยเหลือเพียงแค่เรื่องของค่าตัวนักเตะเท่านั้น เมื่อบาร์เซโลนาต้องการเงินที่ 90 ล้านยูโร แต่ chelsea พร้อมจ่ายเพียงแค่ 70 ล้านยูโรเท่านั้นเอง และเป็นที่เชื่อกันว่าบาร์เซโลนาต้องยอมลดค่าตัวลงมานะฮะ เพื่อนำเงินไปซื้อโรตาโร มาร์ติเนส หัวหอกของอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพนั่นเอง มีแนวโน้มที่โรตาโรคนนี้นะผมจะเปลี่ยนเสื้อจากทาง สีเลือดหมูนะครับผมน้ำเงินนะฮะมาเป็นสีเสื้อสีน้ำเงินแท้นะครับผมที่เป็น chelsea ของเรานั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าดีลนี้จะจบกันอย่างไรนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทำไมถึงใจร้อนล่ะพี่ เทอร์รี่เผยคำพูดกับบอร์ด chelsea วันที่มูรินโญ่โดนปลด โดยอดีตกัปตันสิงห์บลูเผยมาว่าเขาและก็เพื่อนร่วมทีมของเขาขอให้บอร์ดนะบริหารนะฮะคิดเรื่องการปลดนายใหญ่โปรตุเกสคนใหม่แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผล โดยจอห์นเทอร์รี่ตำนานกองหลังของ chelsea นะเผยมาว่าเขาและก็เพื่อนร่วมทีมตามไปขอร้องบอร์ดบริหารไม่ให้ปลดโชเซ่มูรินโญ่ออกจากตำแหน่งเพราะนี่คือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดที่เคยร่วมงานกันด้วยแต่สุดท้ายโดนปฏิเสธไป โดยกุนซือสเปนนะผมเคยเข้ามารับงานสิงห์บลูครั้งแรกระหว่างปี 2004-2007 และพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลีกคัพอย่างละ2สมัย รวมทั้ง FA คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์อีกอย่างละ1สมัย โดยเขาได้บอกว่าเราทุกคนนั้นร้องไห้เลยนะ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีข่าวลือณขณะนั้นว่าเราโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเราทำผลงานในลีกได้ไม่ดีมูรินโญ่คนนั้นเขาเข้ามาและบอกว่าจบแล้วทุกคนผมโดนไล่ออกเขาเดินไปรอบห้องและกอดทุกคน เราชายหนุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะครับนักเตะต่างร้องไห้จนตาบวมและคิดว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีเราจะมีใครสักคนที่เหมือนพ่อคอยชี้แนะนำทางของเรา เรากังวลเรื่องของเขาเราเลยไปคุยกับบอร์ดบริหารว่าฟังนะเราอยากให้เขาอยู่ต่อเราเอาเขากลับมาได้ไหมเพราะนั่นเป็นการตัดสินใจที่ใจร้อนเกินไปหน่อยนะเขาคือคนที่ดีที่สุดที่เราเคยร่วมงานมาด้วยเลยนะแต่พวกเขาตัดสินใจไปแล้วแล้วก็นั่นแหละ โชคไม่ดีเลยที่เขาจากไปแต่ใช่เราชายหนุ่มต่างๆต่างร้องไห้จริงๆนะ นี่นะฮะก็เป็นคำพูดของจอห์นเทอร์รี่ในตอนนั้นนะผมที่เขาก็พูดทั้งน้ำตาเหมือนกันนะฮะที่ทางมูรินโญ่นั้นโดนปลดนะครับซึ่งก็ไม่สามารถช่วยเขาไว้ได้นะฮะจากผลงานของ chelsea ที่ย่ำแย่สุดๆในช่วงนั้นครับหรือทำให้เขาต้องเด้งจากบอร์ดบริหารไปเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea นะผมประจำวันที่ 24 เมษายน 2563 โดยเฉพาะว่าครั้ง chelsea ครับ